ในเรื่องของการปรับปรุงบัญชีณวันสิ้นปีนะคะ ต้องทำอะไรบ้างนะคะ อันแรกเราก็คือจะต้องตั้งลูกหนี้ค้างชำระนะคะ อันนี้เราจะใช้กรณีที่เราตั้งไม่ครบถ้วนเท่านั้น ถ้าระหว่างปีตั้งมาเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องตั้งอีกนะคะ แต่ถ้าหลุดก็ตั้งไปนะ เดบิตลูกหนี้ภาษีนะคะ เครดิตรายได้ภาษีตัวนั้นๆนะ ใช้ JV เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตั้งลูกหนี้รายได้นะคะ ค่าน้ำค่าเช่าค่าขยะ อันนี้ประจำเดือนนะคะ จะเป็นประจำเดือนกันยายนนะคะ ซึ่งถ้าที่ไหนไม่เคยตั้งมาเลย ยังไงก็ต้องตั้งนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าตามมาตรฐานตัวใหม่แล้วเราจะต้องตั้งเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ เมื่อค่อนข้างแน่และวัดมูลค่าได้นะคะ ทีนี้พอเราตั้งลูกหนี้แล้วนะคะ ปีนี้ก็จะต้องมีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์นะคะ เป็นปีแรกที่เราจะได้ทำกันทีนี้แล้วต้องตั้งค่าเผื่อลูกหนี้ตัวไหนบ้าง ก็ลองไปเปิดดูในผังบัญชีนะคะ ว่ามีค่าเผื่อของลูกหนี้ตัวไหนบ้างที่เราจะต้องตั้งมีชื่อให้อยู่แล้วนะคะ ก็จะต้องดูตามนั้นทีนี้ก็จะมีคำถามเข้ามาโทรมาหา call center หรือว่าถามในเว็บบอร์ดก็มีนะคะว่า เอ๊ะ แล้วลูกหนี้เศรษฐกิจชุมชนไม่ต้องตั้งเหรอนะคะเศรษฐกิจชุมชนมันพิเศษนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเขากู้ไปแล้ว แล้วเขาไม่จ่ายคืน อันนี้ตามระเบียบเนี่ย ตามระเบียบเองก็บอกว่าให้อปท.เนี่ยชดใช้นะคะ เราก็ต้องตั้งเทพบัญญัติข้อบัญญัติของเราชดใช้ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่อปท.เนี่ยได้ชดใช้แทนแล้ว เขาก็จะเปลี่ยนจากลูกหนี้เศรษฐกิจชุมชน เปลี่ยนไปเป็นลูกหนี้อื่นบุคคลภายนอก เราถึงได้ให้ตั้งภาษีไม่ใช่ตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์เนี่ยที่ลูกหนี้อื่นบุคคลภายนอก เราจะไม่ไปตั้งที่เศรษฐกิจชุมชนนะคะทีนี้เกณฑ์การคำนวณค่าเผื่อสงสัยจะศูนย์เนี่ยเราก็ได้ออกไปแล้วตั้งแต่แรกตั้งแต่เมื่อสิงหาปีที่แล้วนะคะ ว่าให้คำนวณจากยอดลูกหนี้สิ้นปีนะคะ ก็คำนวณยังไงก็ต้องดูแล้วว่าปีที่ค้างชำระเนี่ยเป็นปีที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นลูกหนี้ที่เพิ่งตั้งปีนี้เลยเป็นปี1เนี่ยปีที่1อันนี้เราไม่คิดค่าเผื่อเลยนะคะ แต่ถ้าตั้งเป็นปีที่2ถ้าเทียบเคียงกับปีนี้ก็คือที่เราตั้งมาเมื่อปี63นะคะ อันนี้เราจะคิด 20% ถ้าเราตั้งมาตั้งแต่ปี 62 61 60 อันนี้เราจะคิด 50% ถ้าเราตั้งแต่ปี 59 ลงไปนะ 59 58 57 56 55 นะคะ อันนี้เราจะคิด 100% เต็มนะคะ คิดได้เท่าไหร่เอามาบวกกันบวกกันเรียบร้อยแล้วจะได้ออกมาเป็นยอดค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์นะคะ เราจะเก็บยอดตรงเนี้ยไปทำบัญชีนะคะ เราตั้งเป็นปีแรก เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะตั้งได้เลยโดยเดบิตหนี้สงสัยจะศูนย์เครดิตค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์ระบุประเภทลูกหนี้ลงไป สมมุติว่าประเภทนี้เราตั้งได้ 10,000 บาทแล้วกัน เสร็จปั๊บ พอมาเป็นบัญชีปีที่2ในปีถัดไปก็คือปี65นั่นเองนะคะ ปี65เราก็ต้องใช้เกณฑ์เดิมโดยการคิดอีกเหมือนกันว่าลูกหนี้ที่อยู่ณวันที่30กันยา65เนี่ยเป็นค้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็คิดตามเรทเดิมของเรานะคะ คิดได้เท่าไหร่แล้วก็ต้องดูว่า มันควรจะมีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์เท่าไหร่สมมุติว่าณปี65เราคิดมาได้แล้วว่าค่าเผื่อหนี้ชนิดเนี้ยมันต้องได้ 12,000 นะคะเพราะฉะนั้นการตั้งค่าเผื่อเนี่ยสำหรับปีหน้าเราจะไม่ได้ตั้งเหมือนปีแรก เมื่อสักครู่แล้วว่าตั้ง 12,000 เข้าไปเต็มๆแต่เราจะต้องเอายอดค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์น่ะตั้งว่าณ30กันยาเนี่ยเรามีค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์อยู่เท่าไหร่แล้วมันควรจะเป็นเท่าไหร่หลังจากที่เราได้คำนวณเสร็จแล้วทีนี้ ในปีนี้ที่เรายกตัวอย่างบอกว่า65จะต้องมียอด 12,000 นะปีที่แล้วเราตั้งเอาไว้แล้ว 10,000 บาทเพราะฉะนั้นเอานี้เอามาลบเลย ปี65เราจะต้องตั้งเพิ่มอีก 2,000 บาทแล้วก็ เดบิตหนี้สงสัยศูนย์เครดิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์อีก 2,000 บาท ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าปี65ไม่ได้คิดได้ 12,000 แต่คิดได้แค่ 8,000 บาท เราก็เอาของเก่ามาลบอีก แสดงว่าปีหน้าเนี่ย มันติดลบละนะคะเพราะฉะนั้นปี65เราจะต้องลดค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์ลง นะคะ เราก็เดบิตค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์ 2,000 บาท เครดิตหนี้สงสัยจะศูนย์ 2,000 บาท นะคะเพราะฉะนั้นต้องดูว่ามียอดเพิ่มขึ้นหรือว่ายอดลดลงจากปีงบประมาณก่อนนะคะหรือจริงๆแล้วต้องดูแยกประเภทเลยแหละนะคะณวันที่30กันยานะคะที่เรากำลังคิดค่าเผื่อ ว่าค่าเผื่อมียอดอยู่แล้วเท่าไหร่ นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะลูกหนี้ภาษีป้าย มีลูกหนี้ประจำปีที่เราตั้งเอาไว้แล้วตั้งแต่ปี59 2,000 บาท60 61 62เป็นโจทย์เป็นตามนี้นะคะเราก็คำนวณตามเรทเลยค่ะปี64อันนี้ไม่ต้องคิดนะคะ63เราจะคิด 20% ของยอด 15,000 นะคะ60 61 62เราจะคิด 50% นะคะของยอดทั้งหมด3ตัว แล้วก็59เราจะคิด 100% พอเราคิดเสร็จปั๊บเราจะได้เท่านี้ค่ะ 12,750 เราก็เอา 12,750 มาใส่เลย เดบิตหนี้สงสัยจะศูนย์เครดิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ 12,750 นะคะตัวอย่างถัดไปสมมุติว่าเป็นปีหน้านะคะ เราก็คิดใหม่อีก ของปี65เองเราไม่คิดละในขณะที่ปี64เมื่อคราวที่แล้วเราไม่ได้คิดตอนนี้เริ่มคิดละ 20% นะคะ แล้วก็61 62 63เราจะคิด 50% 59 กับ 60 เราคิด 100% นะคะ คิดได้เท่าไหร่ยอดออกมาได้เท่ากับ 12,900 บาท แต่ปีที่แล้วเรามียอดไว้อยู่แล้ว 12,750 บาท เพราะฉะนั้นปีถัดมาเราเพิ่มขึ้นแค่ 150 บาทแบบนี้นะคะ ซึ่งในระบบเนี่ย ถ้าใครที่ฐานข้อมูลผู้ชำระภาษีถูกต้องอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องห่วงระบบคิดให้นะ แต่สิ่งที่เราต้องทำคือลูกหนี้ตัวอื่นๆนะคะ ลูกหนี้ค่าน้ำค่าขยะค่าเช่า หรือว่าลูกหนี้อื่นบุคคลภายนอก หรือว่าถ้าเป็นลูกๆเอง ทางการแพทย์ก็จะมีลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลใดๆนะคะ อันนี้ก็ต้องคิดเอง ถ้าของใครเป็นกิจการประปาก็ต้องดูแล้วว่าลูกหนี้ที่มีค้างมามันตั้งแต่ปีไหนยังไงนะคะ ก็ต้องทำฐานเองแบบนี้อย่างตัวอย่างที่พูดไปนะคะ ตัวต่อมานะคะ จะต้องรับรู้เงินฝากกระทรวงการคลังนะคะ เงินฝากกระทรวงการคลังก็รอดูเลยว่าสิ้นปีนะคะ ใน KM ของเราจะมีประกาศไหมว่าจะมีเงินที่โอนให้อปท.มีเท่าไหร่ยังไงนะคะ อันนี้เฉพาะหน่วยที่ไม่ได้รับงบตรงนะคะ ถ้าหน่วยที่รับงบตรงต้องไปดูของตัวเองใน GF ว่าที่ขอเบิกไปแล้ว มียอดเท่าไหร่ที่ยังไม่ได้นะคะ ของที่ยังไม่ได้เบิกนั่นแหละตัวนั้นเราจะเอามาตั้งเป็นเงินฝากกระทรวงการคลังนะคะ รวมถึงอปท.ทั่วไปด้วยนะคะ ที่มีขอเบิกมีไหมที่เรายังไม่ได้เงินนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เมื่อวานนี้พูดไปแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วก็คือ ค่าขายแบบแปลนนะคะ ปีก่อนๆเราบอกว่าให้ลงเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนอื่นนะคะ ปีนี้ไม่ใช่แล้วนะ เราจะต้องมาลงเป็นเงินฝากกระทรวงการคลังนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้รับเงินแล้วก็เป็นรายได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องลงนะเป็นรายได้เอาไว้นะก็มาจาก3อย่างนะคะ ก็รับรู้ไว้ใช้ใบผ่านทั่วไปเดบิตเงินฝากกระทรวงการคลังเครดิตรายได้ก็ระบุเอาเลยว่าเป็นประเภทอะไรนะคะ ตัวต่อมานะคะ ที่เราจะต้องรับรู้ก็คือจะต้องรับรู้ดอกเบี้ยค้างรับ ดอกเบี้ยค้างจ่ายนะคะ เราก็ต้องทำหนังสือยืนยันยอดไปนะทีนี้ประเด็นก็คือแล้ว ไม่ได้รับดอกเบี้ยณตอนไหนยังไงวันไหนถึงจะต้องมาตั้งนะคะ จากที่เราได้คุยกันกับหน่วยงานของผู้ตรวจแล้วนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเขาจ่ายดอกเบี้ยมาวันที่ 24 25 หรือภายในเดือนกันยายน อันนี้เราก็จะถือว่า ได้รับรู้ดอกเบี้ยไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องทำ ขอยืนยันยอดไปนะคะ ถ้าได้มาภายในเดือนกันยายนนะ เพราะว่า ดอกเบี้ยที่ได้รับมันก็น้อยมาก มันก็อาจจะดูแล้วไม่ค่อยมีนัยยะสำคัญขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อนุโลมไปนะคะ ถ้าเป็นดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รับในเดือนกันยา แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้รับ กรกฎาสิงหากันยา อันนี้ยังไงก็ต้องขอยืนยันยอดไปนะคะ ทีนี้พอเรารู้ละรู้เกณฑ์เรียบร้อยละว่าอันไหนตัวไหนเราจะต้องขอยืนยันยอดบ้างเราก็ ขอไปพอได้ยอดมาเราก็มาทำใบผ่านเลยเดบิตรายได้ค้างรับบุคคลภายนอกนะคะรายได้ดอกเบี้ยเงินฝากที่สถาบันการเงินตัวนี้เงินฝากออมทรัพย์ นะคะรายได้ดอกเบี้ยเงินลงทุนอันนี้เงินฝากประจำนะคะ หรือว่าเงินฝากกสท กสอ นะคะอันนี้เราจะรับรู้เป็นรายได้ดอกเบี้ยเงินลงทุนนะดอกเบี้ยจ่ายนะคะอาจจะมีไม่ทุกที่เฉพาะที่ได้ตั้ง ที่มีการกู้นะคะเราก็จะตั้งเอาไว้เป็นดอกเบี้ยจ่ายกับดอกเบี้ยค้างจ่ายนะคะ อันนี้ขอสถาบันอื่นได้เลยยกเว้นของกสท และกสอไม่ต้องขอนะคะเพราะว่า2สถาบันนี้เราคิดดอกเบี้ยให้ท่านเรียบร้อยแล้วถึง30กันยายนแน่นอน นะคะ นะ ถ้าเป็นธนาคารอื่นต้องดูนะคะว่าเราได้จ่ายดอกเบี้ยไปล่าสุดเมื่อไหร่ก็ขอตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันที่30กันยาเลยนะคะฟอร์มเรามีให้แล้วใน KM ไปดาวน์โหลดได้นะคะ ตัวต่อมาที่เราต้องทำนะคะคิดค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์นะ ก็จะต้องเดบิตค่าเสื่อมราคาหรือว่าค่าตัดจำหน่ายนะคะตัวนี้ต่างกันยังไงอันนี้คือสินทรัพย์ไม่มีตัวตน หรือว่าพวกโปรแกรม ลิขสิทธิ์ต่างๆนะคะอันนี้จะใช้คำว่าค่าตัดจำหน่ายนะ ถ้าเป็นพวกอาคารครุภัณฑ์ สิ่งปลูกสร้าง หรือ สินทรัพย์โครงสร้างพื้นฐาน ตัวนี้จะใช้คำว่าค่าเสื่อมราคานะคะแล้วมันก็คู่กันของมัน ค่าเสื่อมราคากับค่าเสื่อมราคาสะสม ค่าตัดจำหน่ายกับค่าตัดจำหน่ายสะสมนะคะก็คู่กันทีนี้เราก็ใช้อย่างไรค่าเสื่อมนะคะถ้าเป็นในระบบคิดให้เนาะถ้าเป็นของลูกลูกก็ต้องไปใช้ไฟล์ Excel ที่กรมได้เคยออกไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะใช้ตัวนั้นนะคะเป็นหลักนะ แล้วก็พิจารณานะคะโดยใช้อายุการใช้งานนะคะคิดเป็นวันนะคะเราก็จะได้ยอดมาแล้วก็เอามาลงเป็นใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปนะคะ ทีนี้มันก็จะมีบางอย่างที่พิเศษนะคะก็คือถ้าเป็นสินทรัพย์ที่เราได้รับจากการถ่ายโอนหรือรับบริจาคแบบมีเงื่อนไขการส่งคืนนะคะอันนี้เราจะต้องตัดรายได้รอการรับรู้ระยะยาวเป็นรายได้จากการบริจาคเท่ากับยอดค่าเสื่อมราคาประจำปีด้วยนะคะยกเว้นปีสุดท้ายนะคะจะไม่เท่ารายได้รอการรับรู้ระยะยาวเนี่ยเราจะต้องตัดออกให้เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นรายได้รอการรับรู้ระยะยาวก็คือจะมากกว่าค่าเสื่อม1บาทเฉพาะปีสุดท้ายที่มีการ คิดค่าเสื่อมของตัวนั้นๆนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของการคิดค่าเสื่อมปีสุดท้ายนะคะ กรณีสินทรัพย์ที่เราได้รับจากการโอนหรือบริจาคที่มีเงื่อนไขนะคะครุภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มูลค่า 10,000 บาท อายุการใช้งาน 5 ปี เพราะฉะนั้นเราก็คิดได้แล้วว่าค่าเสื่อมเนี่ยมันเป็นปีละ 2,000 ถ้าเป็นปีสุดท้ายค่าเสื่อมเนี่ยเราจะคิดที่ 1,999 บาท ในขณะที่รายได้รอการรับรู้ระยะยาวเราต้องตัดทิ้งทั้ง 2,000 เห็นไหมคะ มันจะดิฟกันอยู่บาทหนึ่งเฉพาะปีสุดท้ายเท่านั้น นะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ในระบบนะคะ ถ้าของใครมีประเภทนี้ใบผ่านตัวนี้ทำเองนะคะ แต่ว่าใบผ่านตัวเนี้ยค่ะ ต้องทำเองนะคะ จัดทำใบผ่านเองนะ แต่ว่าใบผ่านที่เป็นค่าเสื่อมตรงนี้ระบบทำให้อัตโนมัติอยู่นะคะ ต่อนะคะ ทีนี้ตัวต่อมาก็เป็นการตั้งค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เป็นลักษณะค่าใช้จ่ายประจำเดือน ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ค่าไปรษณีย์กรณีที่เราไปเครดิตเอาไว้ นะคะ หรือค่าเชื้อเพลิงที่เราไปเครดิตเอาไว้นะคะ เราก็จะต้องมาตั้งนะคะ เดบิตค่าใช้จ่ายเครดิต ค่าสาธารณูปโภคค้างจ่าย หรือว่าค่าใช้จ่ายค้างจ่ายก็แล้วแต่ก็ต้องระบุไปนะคะ ยกเว้น ค่าเช่าบ้านนะคะ ค่าเช่าบ้านเราจะยังไม่ตั้งนะคะ เพราะว่าค่าเช่าบ้านเนี่ยเมื่อไหร่ที่ยื่นก็คือจะถือเป็นค่าใช้จ่ายเมื่อนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะต้องรอใบทรงใบเสร็จหรือว่าเอกสารให้พร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นยกเว้นค่าเช่าบ้านเราจะยังไม่ตั้งเป็นค้างจ่ายนะคะ ทีนี้ของลูกเองนะคะ ของลูกเองที่อาจจะต้องตั้งและงงๆนะคะ ก็อาจจะมีพวกที่เป็นค่าอาหารกลางวันนะคะ แต่พอดีปีนี้โควิดเนาะก็อาจจะเรียนออนไลน์กันอาจจะไม่มีตัวนี้ แต่ก็รู้ไว้ว่าสำหรับปีหน้า ถ้าสมมติว่าสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วก็เปิดเรียนตามปกติแล้วนะคะ ถ้าเราใช้บริการเขาเนี่ยเดือนกันยายนเนี่ยเด็กๆก็ทานข้าวนะคะ ใช้ บริการเขาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งพวกนี้เป็นค้างจ่ายด้วยเหมือนกันนะคะ หรืออาจจะต้องตั้งหนี้เอาไว้รอนะคะ แล้วพอที่เราผ่านเดือนนี้ไปตุลาแล้วค่อยจ่ายเงินก็เป็นเรื่องของคราวหน้าละกันนะคะทีนี้มาดูสำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เป็นค่าใช้จ่ายระหว่างกันที่แม่จ่ายให้ลูกแล้วเอ๊ะต้องลงยังไงนะคะ จริงๆไม่แตกต่างนะ ถ้าสมมติว่าเป็นค่าไฟหรือว่าค่าน้ำที่แม่จ่ายให้ลูกนะคะ เราก็คือตั้งเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างหน่วยงาน แล้วก็เครดิตว่าเป็นค่าสาธารณูปโภคค้างจ่ายอย่างนี้เหมือนเดิม ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายของเราตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ถูกไหมนะคะ ค่าไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นของลูกเมื่อไหร่อย่าลืมค่ะเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างหน่วยงาน แล้วแม่ต้องแจ้งลูกด้วยนะคะ เพื่อให้ลูกเนี่ยลงเป็นค่าใช้จ่ายประจำปีนี้เหมือนกัน เดบิตค่าใช้จ่ายค่ะลูกลง แล้วก็เครดิตรายได้เงินช่วยเหลือจากงบทั่วไป อันนี้ปกติเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นบัญชีระหว่างกันนะ สำหรับที่แม่จ่ายแทนให้ลูกนะคะ ตัวถัดมาที่ต้องทำนะคะ เปลี่ยนประเภทสินทรัพย์หรือหนี้สินนะคะ ที่มีระยะเวลากำหนดนะคะ จากยาวให้มาเป็นสั้นนะคะ พวกเงินฝากประจำ เจ้าหนี้เงินกู้ เงินประกันสัญญานะคะ อะไรที่เป็นสั้นๆยาวๆเนี่ย เงินเศรษฐกิจชุมชนพวกนี้นะคะ ถ้าเป็นทางด้านสินทรัพย์เราก็จะเดระยะสั้นแล้วก็เคระยะยาวนะ ถ้าเป็นหนี้สินเราจะเดระยะยาวแล้วเคระยะสั้นนะคะ พูดง่ายๆก็คือโยกจากยาวให้มาเป็นสั้นนะคะ โดยใช้ใบผ่านรายการบัญชีทั่วไป ตรงนี้มีผลไหมต้องทำ เพราะว่าตรงนี้จะต้องเอาไปเปิดเผยในหมายเหตุประกอบงบนะคะ เดี๋ยวในคลิปที่เราจะทำเรื่องรายงานการเงินรวมเนี่ยจะเห็นนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมมันต้องมีทุกช็อตที่เราเน้นย้ำไปว่าต้องทำ ต้องทำนะคะ เพราะว่ามีเปิดเผยในหมายเหตุนั่นเองนะคะ ตัววัสดุนะคะคงเหลือ ตรงนี้เราตรวจนับวัสดุคงเหลือโดยใช้วิธี FIFO นะคะ วิธี FIFO นะคะ ตรวจนับวัสดุคงเหลือณวันที่ 30 กันยาทั้งหมด ไม่ว่าเราจะเคยซื้อสินทรัพย์ตัวนั้นมาตั้งแต่ปีไหนก็ไม่รู้แหละ นับนะคะ แล้วก็กลับมาเป็นสินทรัพย์ค่ะ เดบิตวัสดุคงคลัง หรือว่าถ้าเป็นพวกที่เราใช้ในการผลิตน้ำประปา มันก็จะเป็นวัตถุดิบนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าที่เรามีไว้ขายจะกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ตรงนี้ต้องตั้งชื่อบัญชีให้ถูกนะคะ ว่าทางด้านเดบิตสินทรัพย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยควรจะเป็นอะไร มันอาจจะไม่ใช่แค่วัสดุคงคลังก็ได้นะคะ เครดิตด้วยค่าใช้จ่ายที่เราได้ตั้งไประหว่างปีนะคะ ว่าเราลงบัญชีตัวนั้นมาเนี่ยเราลงอะไรนะคะ สินทรัพย์ตัวนั้นน่ะเราลงอะไรเอาไว้นะคะสำหรับอปท.ที่เลือกใช้วิธีที่1เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเป็นวิธีที่2 ขั้นตอนนี้ไม่ต้องทำนะคะ เพราะว่าวิธีที่2เนี่ยเราจะรับรู้เป็นสินทรัพย์ตั้งแต่ซื้อมานะคะ แล้วเมื่อใช้ไปเราก็ตัดเป็นค่าใช้จ่ายเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ สินทรัพย์ก็เลยจะถูกต้องอยู่ละ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรกันตอนสิ้นปีแบบนี้นะคะ อันนี้เฉพาะวิธีที่1เท่านั้น ด้วยวิธี FIFO มันทำยังไงล่ะนะคะ วิธี FIFO ก็คือเข้าก่อนออกก่อน เพราะฉะนั้นเวลาเรานับนะคะ เราก็จะดูอย่างนี้ สมมุติว่าเราซื้อมาล็อตที่1ล็อตที่2 แล้วก็ล็อตที่3นะคะ เราบอกว่าวิธีเข้าก่อนออกก่อน แปลว่าล็อตแรกที่เราซื้อมาเราต้องใช้ไปก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะนับเราจะนับย้อน นะคะ ต้องนับราคาของล็อตที่3ก่อน ถ้าราคาล็อตที่3เราซื้อมาครบแล้วเราค่อยกลับไปนับราคาล็อตที่2ที่เหลืออยู่แบบนี้ย้อนขึ้นไปนะคะแล้วเราเอามารวมกันสิคะว่าได้เท่าไหร่เราก็จะได้ยอดตรงนี้ มาทำใบผ่านตัวนี้ นะคะ เดบิตสินทรัพย์และเครดิตค่าใช้จ่ายออกไปนะคะ ตัวต่อมานะคะค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า ตัวนี้ก็อาจจะเช่นพวกค่าประกันภัยค่าบำรุงรักษาลิฟต์นะคะเราต้องไปดูสัญญาของเรานะคะว่ามีรอบระยะเวลา ที่คุม เท่าไหร่เดือนอะไรไปจนถึงเดือนอะไร นะคะที่จ่ายเงินไปแล้ว แล้วรอบระยะเวลามันจะคุมไปจนถึงปีหน้าเราจะตัดช็อตนั่นแหละเอาของเดือน ตุลาคม นะคะตุลาคมเป็นต้นไป คิดเลย นะคะยอดเป็นเท่าไหร่สมมุติว่าเราจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยไปแล้ว 12,000 บาท แล้วเบี้ยประกันภัยตัวนี้บอกว่ามันเริ่มครอบคลุมตั้งแต่มกรา64จนกระทั่งถึงธันวา64นะคะถ้าเราหารง่ายๆเลยก็หาร12เพราะว่า รอบ1ปีก็12เดือนนะคะก็ตกเดือนละ 1,000 บาท เพราะฉะนั้นเราก็จะเอายอด 1,000 นี้คูณ3นะคะก็คือเป็นตุลาเนาะพฤศจิกาธันวานะคะ3เดือน 3,000 บาท เราเก็บยอด 3,000 บาทตรงนี้มาลงเป็นค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าเพื่อที่จะรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายของปีหน้าไม่ใช่ของปีนี้นะคะเพราะเวลาเอาประกันเนี่ยมันจบอยู่แล้วถึงแค่กันยายน64เท่านั้นนะคะ เสร็จปั๊บตัวถัดมาที่ต้องทำนะคะปรับปรุงรายได้เงินอุดหนุนรับล่วงหน้าเป็นเงินรับฝากรอคืนแผ่นดินอันนี้เน้นย้ำว่ากรณีที่จะคืนแผ่นดินเท่านั้น ถ้าเรายังไม่ชัวร์ตัวนี้ยังไม่ต้องปรับก็ได้ นะคะยังไม่ต้องปรับก็ได้ถ้าเราชัวร์แล้วว่าจะไม่ใช้แล้วนะจะต้องคืนแน่ๆ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็ถึงค่อยปรับจากรับล่วงหน้ามาเป็นเงินรับฝากรอคืนแผ่นดินนะคะก็ จะมีขั้นตอนอยู่นะคะในการทำก็รอดูคลิปหน้านะคะว่าเราจะต้องไปปรับปรุงตรงไหนนะคะ JV ที่ออกมามันจะออกมาโดยระบบเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบัญชีลูกนะคะเราสามารถใช้ JV ได้เลยนะคะเดบิตรายได้เงินอุดหนุนรับล่วงหน้าเครดิตเงินรับฝากรอคืนแผ่นดินได้เองเลยนะคะ ตัวถัดไปนะคะ ทีนี้หลังจากที่เราปรับปรุงเมื่อสักครู่นี้มาทั้งหมดแล้วเราจะเห็นเลยว่าการเงินเนี่ยเราไม่ได้บันทึกบัญชีใดๆทั้งสิ้นเลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นการเงินก็เป็นเพียงการกันทางงบประมาณเท่านั้นนะเพราะฉะนั้น คำถามต่อมาก็จะมีต่ออีกว่าอ้าวแล้วที่มีหนังสือสั่งการออกมาว่าค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรก็ตามแต่ที่มันมีใบแจ้งหนี้มามันสามารถที่จะไปจ่ายแล้วใช้งบประมาณปีหน้าใช่มันเป็นงบประมาณปีหน้าไงคะแต่ว่าทางบัญชีถือเป็นค่าใช้จ่ายปีนี้ต่อไปนี้บัญชีและงบประมาณแยกออกจากกันนะคะ ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ที่เราตั้งค้างจ่ายเอาไว้เราตั้งทางบัญชีว่าเป็นค่าใช้จ่ายของปีนี้แต่เวลาที่งบประมาณเราไปใช้งบประมาณของปีหน้าเหมือนเดิมนะคะไม่ใช่ว่าอ้าวแล้วถ้างบประมาณปีนี้มันไม่เหลือพอแล้วแปลว่าไม่ต้องตั้งใช่ไหมไม่ใช่ต้องตั้งนะคะตั้งทางบัญชีส่วนงบประมาณหมดแล้วก็หมดไปไม่สนใจเราไปใช้งบประมาณปีหน้าเหมือนเดิมตามที่ระเบียบงบประมาณเขาได้บอกเอาไว้ นะคะอันนี้อย่าสับสนนะทีนี้พอเราปรับปรุงพวกนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาถึงขั้นตอนการปิดบัญชีนะคะ การปิดบัญชีเราก็จะเดบิตรายได้ทั้งหมดที่เรามีมาทั้งปีเลยนะคะแล้วเครดิตค่าใช้จ่ายทั้งหมดส่วนต่างก็ขึ้นอยู่กับว่ามันจะอยู่ทางด้านไหน นะคะ เราก็จะลงเป็นรายได้สูงต่ำกว่าค่าใช้จ่ายสุทธิไว้ด้านนั้น นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครได้ล่วงล้ำเงินสะสมหรือว่าทุนสำรองไว้เยอะมากนะคะ หรือว่าใช้เงินกู้ไว้เยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้ งบเราก็จะขาดทุนแน่นอนนะคะไม่ต้องตกใจตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปงบเราจะมีการขาดทุนได้นะคะจะไม่เหมือนปีที่ผ่านมาเนาะทีนี้พอเราได้รายได้สูงต่ำกว่าค่าใช้จ่ายสุทธิละนะคะก็จะต้องทำใบผ่านขึ้นมาอีกใบหนึ่งเราต้องดูละถ้าในกรณีที่เราได้รายได้สูงกว่าค่าใช้จ่ายอันนี้เราก็จะปิดรายได้สูงต่ำกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเข้าเงินสะสมและทุนสำรองด้วยเปอร์เซ็นต์ตามของเราปกติ85กับ15นะคะเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่ารายได้ต่ำกว่าค่าใช้จ่ายอันนี้เราจะ เอาผลขาดทุนทั้งหมดเนี่ยตบเข้าเงินสะสมอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุว่าเอ๊ะแล้วทำไมตอนหนังสือสั่งการออกไปอะว่าถ้าเราเมื่อไหร่เราก็ตามเราใช้เงินทุนสำรองเงินสะสมเราจะต้องปรับเงินทุนสำรองเงินสะสมเข้าเงินสะสมเลยเพราะอะไรเพราะว่าตอนสิ้นปีเนี่ยถ้ามีผลขาดทุนเราจะตัดเงินสะสม อย่างเดียวเท่านั้นนะคะเราจะไม่ไปแตะทุนสำรองเลยกรณีที่เราขาดทุนนะ เสร็จปั๊บเราก็ปิดบัญชีได้นะคะ ถ้าในระบบเราก็ต้องไปทำงบการเงินอะไรอีกนะคะซึ่งเดี๋ยวดูคลิปถัดไปเนาะว่าจะต้องทำยังไงนะคะทีนี้เมื่อเปิดปีงบประมาณใหม่เราจะต้องจัดการกับอะไรบ้างปรับปรุงรายได้รับล่วงหน้านะคะเอ๊ะตะกี้นี่สิ้นปีอ่ะไม่ได้มีการปรับปรุงรายได้รับล่วงหน้านี่แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะหนังสือสั่งการฉบับวันที่31พฤษภาคมเราได้แก้ไขเรื่องการรับล่วงหน้าไว้อยู่แล้วถูกไหมนะคะว่าถ้าเกิดว่ารายได้ที่เราได้เนี่ยแล้วเรา รู้แล้วว่ามันเป็นรายได้ของปีถัดไปเราจะลงไว้เป็นรายได้รับล่วงหน้าไว้ก่อนนี่ไงคะพอเปิดบัญชีมาปีนี้เราเป็นคนรู้แล้วว่าปีนี้ปีใหม่เนี่ยมันมีรายได้ที่เราเคยรับล่วงหน้าไว้เท่าไหร่ที่เป็นรายได้ของปีนี้เราจะต้องมากลับรายการค่ะใช้ใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปเดบิตรายได้ค่าสินค้าและบริการรับล่วงหน้าหรือรายได้ค่าภาษีแล้วเครดิตเป็นรายได้เอาไว้รอเลยนะคะ เฉพาะ รายได้ในปี ที่เปิดใหม่ ก็คือถ้าเป็นในคลิปนี้เราก็จะคือปี65นะคะ ถ้าเป็นรายได้ของปี66เราจะยังกลับหรือยังเรายังไม่กลับนะคะ เราก็ติดเอาไว้เป็นรับล่วงหน้าอยู่อย่างนั้นนะเราจะกลับเฉพาะที่เป็นของปี65เท่านั้นนะคะ แล้วเราก็ต้องกลับอะไรอีกเรากลับตัวค่าใช้จ่ายค้างจ่ายค่ะพวกค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เราก็จะเดบิตนะคะค่าสาธารณูปโภคค้างจ่าย เครดิตค่าใช้จ่ายเอาไว้ นะคะแล้วเกิดอะไรขึ้นค่าใช้จ่ายเราติดลบตั้งแต่ต้นปีใช่ไม่แปลกค่ะแล้วตอนที่เรากำลังจะทำจ่ายนะคะจะทำจ่ายของปีนี้เราก็จะมาตั้งหนี้ เดบิตค่าใช้จ่ายเครดิตด้วยเจ้าหนี้เห็นไหมคะค่าใช้จ่ายตัวนี้มันก็จะถูกหักกลบลบกันออกไปก็เท่ากับว่าค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายเนี่ยเมื่อต้นเดือนเนี่ยต้นตุลาเนี่ยมันก็คือจะไม่มีมันก็คือค่าใช้จ่ายของปีที่แล้วมันจะกลับกันแบบนี้นะคะ เช่นเดียวกันนะคะกับดอกเบี้ยค้างรับกับดอกเบี้ยค้างจ่ายตัวนี้เราก็ต้องกลับรายการเหมือนกัน นะคะ ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าก็กลับจากจ่ายล่วงหน้าให้มาเป็นค่าใช้จ่ายในปีปัจจุบัน นะคะแบบนี้ วัสดุคงคลังนะคะเฉพาะวิธีที่1เหมือนกัน เฉพาะวิธีที่1เราถึงจะมาใช้ใบผ่านกลับตรงนี้ นะคะเดบิตค่าใช้จ่ายเครดิตวัสดุคงคลัง นะคะ แต่ถ้าเป็นวิธีที่2ไม่ต้องทำตรงนี้วิธีที่2เนี่ยเราจะทำทุกสิ้นเดือนนะคะเราค่อยจะมากลับว่าเป็นค่าใช้จ่ายอะไรตามที่เบิก นะคะ แล้วก็เครดิตด้วยวัสดุออกไปเห็นไหมคะวิธีที่2เนี่ย มันจะมีข้อดีอย่างตรงที่ มันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาที่เราเบิกเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่แท้จริงแต่ถ้าเป็นวิธีที่1เห็นไหมคะเราจะถูกกลับรายการตั้งแต่ต้นปีงบประมาณซึ่งถามว่าค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยเราจ่ายเป็นตามนี้จริงไหมก็ยังไม่รู้นะคะทำให้ค่าใช้จ่ายเราอาจจะคลาดเคลื่อนไปได้ นะมันถึงได้บอกว่าหนังสือสั่งการถึงได้บอกไปว่าวิธีที่1เหมาะกับอปท.ที่มีการใช้งานของวัสดุนั้นน่ะเพียงวัตถุประสงค์เดียว นะคะถ้าเป็นวิธีที่2เหมาะกับอปท.ที่มีการใช้งานเนี่ยหลายวัตถุประสงค์สำหรับสินทรัพย์ตัวนั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนจากวิธีที่ 1 มาเป็นวิธีที่ 2 ก็ตอนนี้แหละค่ะเป็นโอกาสดีนะคะ เพราะว่าตอนสิ้นปีเนี่ยเราได้ตรวจนับวัสดุคงคลังทั้งหมดที่มีเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากจะมาเปลี่ยนเป็นวิธีที่ 2 เริ่มได้เลยตั้งแต่ต้นปีนี้ โดยการที่ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำนะคะ ใบผ่านรายการใบนี้ไม่ต้องทำนะคะ แล้วก็ค่อยไปเบิกเอาเลยตอนสิ้นเดือนของทุกๆเดือนนะคะ ทุกเดือนเราก็ค่อยทำ JV นะคะ เดบิตค่าใช้จ่าย เครดิตด้วยวัสดุคงคลัง ออกไปทุกๆสิ้นเดือน เราสามารถเก็บได้ว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้เราเบิกไปทำอะไรจริงๆนะคะ แล้วก็หมดละนะคะสำหรับเปิดปีงบประมาณใหม่ทีนี้อีกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นที่เราทำในระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ e-laas เนี่ยนะคะ เฉพาะใบผ่านตัวที่เป็นรายได้รับล่วงหน้าตรงนี้ที่ต้องทำเองนะคะ พวกการกลับรายการค้างรับค้างจ่ายตรงนี้นะคะ ถ้าเราทำถูกเมนูระบบจะกลับให้เองอัตโนมัตินะคะแล้วก็ต้องดูอีกในคลิปถัดไปนะคะว่าเอ๊ะแล้วมันต้องทำยังไงมันถึงจะกลับให้เองอัตโนมัตินะคะ ทีนี้มันก็จะมีพิเศษอยู่นิดนึงตรงที่วิทยากรได้พูดไปแล้วว่า ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนจากวิธีที่ 1 มาเป็นวิธีที่2เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าหลังจากที่เราสอนในระบบไปแล้ว เราก็อาจจะไม่ต้องใช้ใบผ่านพิเศษตัวนั้น แต่เราใช้ใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปเพื่อที่จะจัดการวัสดุตรงนี้เมื่อตอนสิ้นปีงบประมาณของเรานะคะ แล้วระบบมันก็จะไม่กลับรายการให้อัตโนมัติ เราก็สามารถใช้วิธีที่ 2 ต่อไปได้เลย ก็ยังไงเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยเราจะพูดเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็รู้แนวทางเอาไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป